สวัสดีครับ FC บ่าวต้นหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวต้น และก็บ่าวหลั่ง
แม่นครับ
เพื่อนบ่าวต้น บ่าวแจ๊บ สตอรี่ชีวิตเนาะทุกคน สวัสดีเพื่อน สบายดี
สวัสดีเพื่อน สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวต้น
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกัน มานั่งคุยกันในรอบ 6-7 วันอยู่ได้ทุกคนเนาะ
6-7 วัน
ตั้งแต่ก่อนวันที่ 30 เนาะ
แยกตัวกัน
ก่อนวันที่ 30 คือบ่าวต้นก็ไปเวียงจันทน์ทุกคน บ่าวต้นไปทำวีซ่าทำงาน เพื่อนก็ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
สะหวันนะเขต
สะหวันนะเขต บ้านเกิดพี่น้อง
ไปกับไผนี่เพื่อน
พา FC ฝั่งไทยเพิ่นอยากไปย้อนยุคเพื่อน แล้วก็ไปกับบ่าวโบ้พร้อม
โอ้ เพิ่นอยากไป
คือเพิ่น
เพิ่นอยากไปเที่ยวขี้ฝุ่นดินแดง
ขี้ฝุ่นดินแดง เพิ่นอยากไปเห็นหิมะแดง
เว้ย เห็นหิมะ
เพิ่นหั้นเป็นคนไทยที่เพิ่นส่วนมากไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน
โอ้
ความเจริญนี่ประเทศไทยเพิ่นก็มีอยู่แล้ว ไปต่างประเทศเพิ่นก็เห็นอยู่แล้ว เพิ่นอยากเห็นอีหยังที่มัน เฮ้ย ย้อนกลับไปเมื่อหลาย
ย้อนกลับไป สิบปีก่อน ย้อนกลับไปเพราะว่าเพิ่นนี่ เพิ่นเป็นคนอยู่ภาคกลางเนาะ
แม่นๆ
บ่าวต้นคิดว่าเพิ่นสิบ่เห็นนะ อาจสิบ่เคยเห็นนะ ถนนดินแดงเพิ่นอาจสิบ่เคยเห็นนะ
อาจจะบ่เคยเห็นด้วยซ้ำ
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นด้วยซ้ำ เพราะว่าประเทศไทยนี่เจริญมาเป็นจะ 100 ปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น แม่น ในภาคกลางนี่ถนนดินแดงมันหายาก
หายาก อยู่แล้ว หายาก ถ้าภาคอีสานน่ะ 50 ปีอาจสิมีอยู่
อาจสิมีอยู่
อาจสิมีอยู่ แต่ว่าภาคกลางนี่อาจสิบ่มี
แต่นี่เพิ่นอยากไปเห็น เพิ่นอยากไปเห็น คือเพิ่นก็เลือกอีกนะ พาไปบ่อนเจริญเพิ่นก็แน่ก็บ่เอานะ
บ่ไป
เพราะเพิ่นอยากเห็นจุดแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าเพิ่นอยากฮู้ว่า เฮ้ย มันเหมือนที่เฮาเคยไปถ่ายครั้งหนึ่งเด้ มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคิดว่าเฮาไปเลือกถ่ายเฉพาะจุดนะ เพิ่นก็ได้ไปเห็น ทีนี้ก็เห็นทั้งสะพาน <laughs> ขัวนี่ ขัวเหล็กที่เป็นตาย้าน
ขัวเหล็ก คือเหล็กบ้านเฮาเนาะ ขัวเหล็กเป็นรูทางกลางแม่นบ่
แม่น
โอ้
คือแบบทุกอย่างนะ
ขัวเหล็กคืออยู่ในประเทศไทยนี่บ่มีแล้วนะ ขัวเหล็กแบบนั้นบ่มีแล้วนะ
แม่นๆๆ บ่มีแล้ว ประเทศ
มีแต่สะพานกับถนนมันคือกันเลยอะ
แม่น
ถ้าเฮาบ่แนมออกข้างนอก เฮาบ่ฮู้จักว่าสะพานน่ะ บ่ฮู้จัก เฮาว่าถนนไปเลย
เฮาชวนเพิ่นน่ะ อยู่สะหวันมันสิมีแท็กซี่ เป็นรถไฟฟ้าอะไรเพิ่น เขาสามารถส่ง เฮาเหมาได้ออกไปเขตนอก เพิ่นบ่เอา สองแถว
นั่งสองแถว
เพิ่นบ่สองแถว
โอ้
นั่งสองแถวบ้านเฮาที่เอาเครื่องของเต็มนั่น
คือเพิ่นเห็นได้ไอ้ขนของมั่งหยัง คืออยากเห็นบรรยากาศมันมีจริงเหรออะไรประมาณนี้นะ
แบบว่าอยากพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ตัวเอง ก็เลยว่า ก็เลยบอกว่า ตอนแรกอะเพิ่นถามว่าเพิ่นวิตกกังวลบ่ในเรื่องของ มันมีข่าวเรื่องกองลงกองหลอนเนาะนะ
กองหลอน
เพิ่นวิตกกังวลก็เลยบอกว่า อันเนี้ยตัดไปเลย กองหลอน เขาก็อธิบายว่ากองหลอนเนี่ยไม่ได้มีอำนาจ หรือมันมีหน้าที่มันต้องมาจับอะไรพวกเรา ไอ้พวกที่รีดไถพวกที่ทำอย่างนั้นก็คือพวกที่เห็นแก่ตัวนั่นแหละ พวกนั้นก็แอบทำทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าไปกับเฮา เฮาก็รับรองนะ ไปกับบ่าวโบ้เฮาก็รับรอง เพราะว่าบ่มีหยังต้องกังวลหั้นนะ เพราะหยังเฮาต้องลงสื่อ ก็ขออนุญาตเพิ่น เพิ่นก็ให้ลงสื่อ เพราะว่าเพื่อป้องกันตัวเพิ่นพร้อมเนาะ หนึ่ง ป้องกันตัวเพิ่น สอง คนทุกคน FC ทุกคนก็ได้เห็นว่าไปกับซุมเฮา ถ้าเกิดหยังขึ้นมีอิหยังก็เนี่ย สองคนนี้หั้นนะ เพราะว่าหยัง เฮามีที่อยู่ที่ชัดเจน ซึ่งหลักฐานต่างๆ เฮาเข้าออกในประเทศไทย เฮาชัดเจนหั้นนะ ถ้าเกิดหยังขึ้นเนาะ สามารถสืบได้เลย เฮาอยู่บ้านใดเมืองใด เห็นได้เลยหั้นนะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องอัปเดตให้เพิ่นได้เห็นว่าเฮาไปนำเฮาแท้ จุดใดตรงใดแน่หั้นนะเพิ่น
ไปจักมื้อเพื่อน
3 คืน 3 คืน 4 วัน
3 คืน 4 วัน นอนอยู่ลาวจักคืน
3 คืน อยู่ลาว 3 คืนกับ 4 วัน 4 มื้อเพื่อน นอน 3 คืนกับอยู่ 4 มื้อ
นอนไส นอนบ้านโตบ่ หรือ
นอนนี่คือแน่นอน เฮาสิพานอนบ้านแต่เพิ่นบ่นอน
โอ้ เพิ่นบ่นอน
เพิ่นขอนอนอันนั้น เพิ่นได้เพิ่นบ่นอน หนึ่ง เฮาเอานี่นะ ที่เพิ่นบ่นอนว่า บ่แม่นเพิ่นรังเกียจรังหยังดอก แต่ว่าแน่นอนแหละเนาะ ห้องน้ำมันก็โกโลโคโซ เอาตรงๆ แต่ว่าเพิ่นบ่รังเกียจนะ เพิ่นเข้าได้ สอง ห้องนอนบ้านเฮามันก็โล่งๆ นอนกันเลย เฮือนเฮา อย่างที่โตเห็นนะ เฮาถ่ายทอดนะเพื่อน เฮาบ่ได้ปกปิดหยังเลย แบบนี้เลย นอนกันแบบนี้ ใช้ชีวิตแบบคนแบบว่าจนๆ จริงๆ ชนบทจริงๆ บ้านเฮาหั่น ทีนี้ก็เพิ่นก็ ตรงนี้เพิ่นก็ได้อยู่ได้ แต่เพิ่น สิ่งที่เพิ่นคิดก็คือ กฎหมายลาวมีว่าบ่ให้นอนเฮือน
บ่ให้นอนเฮือนคนอื่น
เพิ่นคำนึงตัวนี้ ตัวนี้ เอาอย่างนั้นดีกว่า จะได้เพิ่นก็สิไปอ่ะ จำเป็นต้องได้พาเพิ่นไปนอน ก็ห่างออกไปประมาณสัก 5 กิโล
โอ้
จากเฮือนเฮาไป
โอ้
บ้านพัก นอนพักก็ให้รถ เอารถมอเตอร์ไซค์น้องเฮานี่แหละ พากันไปส่งขับไป
คือบ้านพักนี่ก็ตั้งในหมู่บ้านหั่น
บ่แม่นหมู่บ้าน ห่างออกไปอำเภอ หมู่บ้านเฮานี่
เป็นอำเภอ
อำเภอนี่ แม่นเพื่อน เพราะอำเภอมันใกล้อำเภอหนึ่งเด้ แต่ถ้าเกิดมาอำเภอเฮานี่ไกลเด้ อำเภอที่เฮาขึ้น บ้านเฮา หมู่บ้านเฮาขึ้นกับอำเภอนี่ไกล อำเภอที่บ่ได้ขึ้นกับหมู่บ้าน หมู่บ้านเฮาบ่ได้ขึ้นนำนั่นคืออยู่ใกล้ มัน 4-5 กิโลไปฮอด
มันต่างกันจังได๋ FC ทุกคนเนาะ แบบว่านอนบ้านบ่าวแจ๊บกับนอนรีสอร์ทแต่ใกล้ๆ บ้านบ่าวแจ๊บ มันต่างกันแบบใดเนาะ
<laughs>
เป็นหยังคือบ่ให้เขานอนเฮือนบ่าวแจ๊บให้มันแล้วเนาะ แบบว่าพวกกองหลอน พวกกฎหมายหั้นนะ เป็นหยังคือบ่ให้เขานอนเฮือนให้มันแล้วซะ มันก็บ่แตกต่างกันดอก เพราะว่าห่างกัน 5 กิโลหนึ่ง บ่อนอำเภอกับบ้านบ่าวแจ๊บ มันความเจริญก็บ่ได้แตกต่างกันเนาะ
คือกันนั่นแหละ
ชนบทคือกันเป็นหยังคือต้องแบบว่าซัพพอร์ตพวกมีรีสอร์ทเนาะ
คือกัน
เป็นหยังคือบ่ให้ ประมาณนั้น คือบ่ให้แบบว่านอนเฮือนคนทุกข์คนจนก็ได้เนาะ
คืออาจจะเอาใจคนมีเงินบ่ อันนี้บ่ฮู้นะ
มันต่างกันจังได๋ เอา ถาม
แต่ในมุมเฮาหั่น คือเฮาอยากให้นอนขนาด เพราะว่าเฮาก็รับรองแหละ เพราะว่าเฮาก็คิดว่าบ่มีผลแน่นอนแหละ กฎหมายว่าในก็อย่า แต่ว่าเฮาก็ในหมู่บ้านเฮาก็สามารถคุยกับหมู่กับผู้ได้ จะกงลงร้อนหยังก็แล้วแต่นะ ตำรวจกงตำรวจกุลหยังแล้วแต่ เฮาก็สามารถคุยกันได้
มันก็อยู่ที่ มันอยู่ที่บ้านนะครับ
แม่น อยู่ที่บ้าน บ้านตรงไอ้ที่เฮาไปนอนหั่น บ้านที่มันบ่แม่นดอกว่าอำเภอนอกนี่ หมู่บ้านที่ขึ้นกับอำเภอนี่อะ เขามีรีสอร์ท หมู่บ้านนั้นน่ะ คนไทยนอนเยอะแยะ
นอนไสก็ได้
คนพม่า คนมีผัวพม่า มีผัวเขมร โอ้ มีเมียเขมร เต็มอาญะอยู่หมู่บ้านนั่นน่ะ เขาบ่อันนั้นกันเด้ เขาบ่ว่ากันเด้
มันจะเป็นที่หมู่บ้าน มันจะเป็นที่คนหั่นแหละ ส่วนหลายมันท้องมันหิว ทุกคน มันก็เลยอยากได้เงิน ท้องนี่หิว มันกินเท่าใดมันก็บ่อิ่ม
ขอใช้คำหยาบๆ แบบว่าคนบางคนมันจะไล่ มันแบบว่าอยากได้ของผู้อื่นหั้นนะ คนบางคนบางหมู่บ้านเป็นอย่างนั้นโลด เว้าตรงๆ เลยเพื่อนนี่ แม่น ถ้าคนในบ้านนั่นบ่ว่าให้กันแหละเนาะ บ่มีทางเนาะ ไผสิมาไอ้นี่ เพราะหยังทุกคนก็ฮู้อยู่แล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งอะ สมมุติเอาไปเฮา เพิ่นสิเฮ็ดหยังได้อะ แม่นบ่ล่ะ
แม่นๆๆ
เพิ่นเฮ็ดหยังได้
ຄືເຮົາຢາກຖາມອີກເລື່ອງໜຶ່ງອີກເນາະ ຄືເຮົາເຫັນທາງການລາວເພິ່ນປະກາດວ່າຄົນລາວນີ້ເຂົ້າອອກດ່ານນີ້ບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນ ເພິ່ນປະກາດຕອນແຕ່ກ່ອນ ເພິ່ນເກັບມາຕະຫຼອດ ເພິ່ນເກັບມາຕະຫຼອດໃນແຕ່ກ່ອນນະ. ຕອນນີ້ຄືວ່າໜັງສືພິມ ຫຼືວ່າຂ່າວໜັງສືພິມແບບວ່າອັນດັບໜຶ່ງຂອງລາວນີ້ກໍຄືປະກາດອອກມາວ່າເຂົ້າອອກດ່ານນີ້ຄົນລາວແມ່ນບໍ່ໄດ້ເສຍເງິນ.
ແມ່ນ ເພື່ອນໄດ້ຍິນຕະຫຼອດ. ອັນນີ້ຄືແບບປະກາດເປັນທາງການຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ປະກາດເປັນທາງການຮຽບຮ້ອຍກໍຖືກຕ້ອງ ຄືຫຼາຍຄົນກໍສາມາດທີ່ຈະທັກທ້ວງໄດ້ໃນເລື່ອງແບບນີ້. ແຕ່ເພື່ອນ ສະຫວັນນະເຂດບ້ານເຮົາຍັງຄົງເກັບຄືເກົ່າເດ້ 200 ອອກ 200 ເຂົ້າ 200 ຄົນລາວເດ້. ຄົນລາວ ຄົນໄທນີ້ເພິ່ນຊິເກັບຕາມມາດຕະຖານ
ຄົນໄທເດ້ 100 ຄົນໄທເຂົ້າເກັບ 100
ເຂົ້າອອກເກັບ ເຂົ້າ 100 ອອກ 100 ຄົນໄທ.
ອອກ 100.
ແມ່ນ.
ສະແດງວ່າເຮົານີ້ເຂົ້າປະເທດຕົວເອງຕ້ອງເສຍເງິນເຂົ້າ.
ເສຍເງິນເຂົ້າ.
ແພງກວ່າຄົນໄທເຂົ້າບ້ານເຮົາອີກ.
ແພງກວ່າ.
ຄົນໄທເຂົ້າອອກຊິເສຍຢູ່ 200 ເນາະທຸກຄົນ ເຂົ້າ 200 ອອກ 200 ແຕ່ວ່າຄົນລາວຄື
ບໍ່ ຄົນໄທເຂົ້າ 100 ອອກ 100 ເພື່ອນ.
ເຂົ້າ 100 ອອກ 100 ຄືຄົນລາວຄືເຮົານີ້ ເຂົ້າລາວກໍເສຍ 200 ອອກຈາກລາວກໍເສຍ 200.
ເສຍ 200 ມັນມີຄ່າລ່ວງເວລາອີກ ຖ້າເກີດວັນຢຸດ ນັກຂັດຕະເລີກຕ່າງໆ ເສຍຄ່າລ່ວງເວລາອີກເປັນ 60 ບາດ. 60 ບາດ.
ແຕ່ວ່າດ່ານໄທເດ້ເຮີ້ຍ ດ່ານໄທນີ້
ດ່ານໄທນີ້ ຖ້າຄົນລາວນີ້ແນ່ນອນແຫຼະ ເຮົາເປັນຄົນຕ່າງດ້າວ ເຮົາເຂົ້າມາເປັນແຮງງານອີກ ເຮົາເສຍ 300 ມຸກດາຫານເຮົາເສຍ 300 ອັນນີ້ບໍ່ຜິດ ເພາະກະຕິກາບ້ານເພິ່ນ. ແຕ່ຄົນໄທບາດດຽວກໍບໍ່ເສຍໄດ້ບາດນີ້ໃດ ເຮັດໃຫ້ເຮົາຮູ້ສຶກ ໂອ້ໂຫ ມັນຄືຕ່າງກັນແທ້.
ຄືຄົນໄທນີ້ເນາະ ແບບວ່າບ້ານເພິ່ນເວລາເຂົ້າວັດເນາະ ເຂົ້າວັດຄືຍົກຕົວຢ່າງ ວັດໂພ ວັດໂພແມ່ນບໍ່ໄດ້ເສຍໃດ ຄົນໄທ.
ຄົນໄທແມ່ນບໍ່ໄດ້ເສຍ ກໍເພິ່ນເປັນຄົນໄທ ເພິ່ນເຈົ້າຂອງປະເທດ.
ວັດໂພ ວັດອະລຸນ ຄືບໍ່ໄດ້ເສຍ ເຫັນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເສຍ. ຖ້າຄົນຕ່າງຊາດຕ່າງດ້າວແມ່ນເສຍ. ນີ້ຄືເພິ່ນແບບວ່າຍົກປະຊາຊົນບ້ານເພິ່ນເປັນເຈົ້ານາຍ ວ່າ
ເປັນເຈົ້ານາຍ ເປັນເຈົ້າຂອງປະເທດ ເປັນຜູ້ມີອຳນາດໃນເພິ່ນ. ບ້ານເຮົານີ້ ສົມມຸດວ່າມີສະຖານທີ່ເກັບ ກໍຄົນລາວກໍເກັບໄດ້
ເກັບ
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນຊິຍົກເວັ້ນໄດ໋.
ຄືຢູ່ທາດຫຼວງນີ້ ເຮົາໄປເຮັດວີຊາມື້ນັ້ນເນາະ ຄົນລາວ 5,000 ກີບ ແຕ່ຄົນໄທບໍ່ຮູ້ນະ ຄົນລາວ 5,000 ກີບ
ກໍຄືເກັບອະ.
ນັ້ນແຫຼະ ຫຍັງວະ
ກໍຄືມຶງຊິເປັນຄົນລາວກໍຢ່ານະ ຄືສິດມຶງບໍ່ໄດ້ຟຣີນະ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ມັນຕ່າງກັນແບບວ່າວິທີປະຕິບັດຂອງເຈົ້າໜ້າທີ່ຕໍ່ ເອີ້ນຫຍັງ ປະຊາຊົນນີ້ຊິແຕກຕ່າງກັນຂະໜາດ. ຄົນໄທປະຕິບັດຢ່າງຜູ້ ປະຊາຊົນຢ່າງຜູ້ມີອຳນາດ ໃນຂະນະເຈົ້າໜ້າທີ່ບ້ານເຮົາປະຕິບັດເຮົາກັບຄົນທົ່ວໄປເລີຍເນາະ ຄົນທົ່ວໄປເລີຍ ທີ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າຫຍັງມາເຮົາກໍຕ້ອງເຊື່ອ ຕ້ອງຟັງແບບນີ້ໂລດ.
ແມ່ນໆໆໆ
ຖືກຕ້ອງຍັງບໍ່ຮູ້ເລີຍ. ເໝືອນຫັ້ນແຫຼະ ອ້າງຂັ້ນເທິງ ອ້າງຂັ້ນເທິງ ໃນກໍລະນີທີ່ຖືກຕ້ອງບໍ່ຖຽງຈັກຄຳ. ພໍກໍລະນີທີ່ເລື່ອງໄອ້ 200 ນີ້ ເຈົ້າຊິເອົາຫຍັງໄປອ້າງ ຂ້ອຍຢາກຮູ້ຄືກັນ ທາງເທິງເຂົາປະກາດມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ບໍ່ໃຫ້ເກັບ ເກັບຄືບໍ່ຖືກຕ້ອງ.
ຄືວ່າຢູ່ດ່ານວຽງຈັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເກັບເດ້ເພື່ອນ.
ກໍນັ້ນແຫຼະ
ວຽງຈັນນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ເກັບ
ບໍ່ໄດ້ເກັບ ເຮົາໄປມື້ນັ້ນ
ວຽງຈັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເກັບ. ແຂວງຄຳມ່ວນນີ້ ກະເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເກັບ ແຕ່ເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນກະຊິເກັບຢູ່ 10,000 ກີບ ອັນນີ້ເຮົາກະເສຍໃຫ້ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ເພິ່ນຊິຂຽນປ້າຍໄວ້ເລີຍ ຄົນຕ່າງປະເທດ ຄືທີ່ຄົນບໍ່ແມ່ນຄົນລາວນະເສຍ 10,000 ກີບ. ແຕ່ອັນນີ້ຄືຄົນຕ່າງປະເທດກັບຄົນລາວນີ້ ດ່ານແຂວງຄຳມ່ວນຄືເກັບເທົ່າກັນ 10,000 ກີບ. 10,000 ກີບ.
ໂອ້ ດີແຮະ.
ເພິ່ນຂຽນປ້າຍໄວ້ເລີຍ ຄົນຕ່າງປະເທດນະເສຍ 10,000 ກີບ.
10,000 ກີບ.
ເຮົາເມືອປີທີ່ແລ້ວນີ້ເສຍ 8,000 ກີບ ປີນີ້ຂຶ້ນມາ 10,000 ກີບ.
10,000 ກີບທຸກຄົນ 10,000 ກີບນີ້ຕົກເປັນເງິນໄທຢູ່ປະມານ
10 ກວ່າບາດ.
10 ກວ່າບາດ
10 ກວ່າບາດ
18 ບາດ ປະມານເນີ້ຍ. 18 ບາດ ຖືວ່າໂອເຄນະ ຖືໂອເຄນະເພື່ອນ ມັນຊິແນວໃດກໍເຮົາຖືວ່າໂອເຄຂະໜາດອັນນີ້ ເພາະຫຍັງ ຂອງເຮົາມັນຄື 200 ໄປອອກເຂົ້າ 400 460 ຕ່າງຂອງໂຕແບບປ່າເຫວໂພດເພື່ອນ ປະເທດດຽວກັນເດ້ນີ້.
ປະເທດດຽວກັນ ຕ່າງກັນຫຍັງ
ບ້ານວາໂວນີ້ຄືກັນກັບບ້ານເຮົາເລີຍ ປາກເຊນີ້ ອັນດຽວກັນເລີຍ.
ມັນຢູ່ທີ່ຫົວໜ້າຄວບຄຸມດ່ານເນາະ ຫົວໜ້າຄວບຄຸມດ່ານ ບ່າວຕົ້ນຄິດວ່ານີ້ນະ.
ໜ້າຊິເປັນເຊັ່ນນັ້ນ.
ບ່າວຕົ້ນກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນລົງໄປເບິ່ງລູກນ້ອງເພິ່ນແດ່ເນາະ ວ່າເປັນຫຍັງຄືເກັບແທ້ເນາະ ຢາກຮູ້ນະ. ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຢາກເສຍນະ ຢາກຮູ້ນະວ່າເງິນຈຳນວນນີ້ເອົາໄປໃສເນາະ ເງິນຈຳນວນນີ້ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ ເອົາໄປປູກຕົ້ນໄມ້ຢູ່ໃນດ່ານບໍ່ ຫຼືວ່າເອົາໄປສ້ອມແຊມສະພານບໍ່ເນາະ.
ນະໂຍບາຍຫຍັງ
ຢາກຮູ້ນະໂຍບາຍອີ່ຫຍັງເນາະ.
ຢາກຮູ້
ຢາກຮູ້ຫັ້ນນະ.
ເປັນໄປໄດ້.
ແບບວ່າປີ 2025 ເນາະ ພໍປີ 2026 ແລ້ວ ບ່າວຕົ້ນກະ ຖ້າວ່າເກັບຄືເກົ່ານະ ກໍຢາກໄດ້ໃບເສັດນະທຸກຄົນ ໃບບິນບ້ານເຮົາຫັ້ນແຫຼະ ວ່າງ່າຍໆຊະ. ຢາກໄດ້ໃບບິນບ້ານເຮົາຫັ້ນແຫຼະ
ເນາະ. ເອະ ແຕ່ທ່າແຂກນີ້ເປັນຫຍັງຈັ່ງຄືຍັງໄດ້ຕ່ຳແທ້ເພື່ອນ ເຂົາ ມັນວ່າກັນແນວໃດ?
ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເກັບຢູ່ຫັ້ນ ຢູ່ໃນປ້າຍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເກັບ. ເຂົາຂຽນແຕ່ຄົນຕ່າງປະເທດເສຍ 8,000 ກີບ. ປີນີ້ເສຍ 10,000 ກີບຄົນຕ່າງປະເທດ ແຕ່ວ່າຄົນລາວເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂຽນໄວ້ຫັ້ນເລີຍ ຄົນລາວບໍ່ໄດ້ຂຽນເລີຍ.
ໂຕລອງຄິດເບິ່ງນະເພື່ອນ ສະຫວັນນະເຂດນີ້ເປັນແຂວງທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນປະເທດລາວ ແລະ ເປັນປະຊາກອນຫຼາຍທີ່ສຸດໃນປະເທດລາວ ແລະ ໜ້າຈະເປັນແຂວງທີ່ມີປະຊາກອນມາເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ໄທຫຼາຍທີ່ສຸດອີກ. ເພາະຫຍັງ ປະຊາກອນມັນຫຼາຍ ເພາະສະນັ້ນການເຂົ້າອອກນີ້ຄົງຈະຫຼາຍຂະໜາດ.
ແມ່ນໆໆ
ເນາະ ຖ້າເກີດວ່າເງິນສ່ວນນີ້ເນາະ ສາມາດເກັບແລ້ວມັນເຂົ້າຕໍ່ສ່ວນກາງຈິງໆເນາະ ເອົາໄປພັດທະນາປະເທດ ຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍນະ ເຮົາຄິດວ່າໄດ້ຫຼາຍເຕີບນະ.
ນີ້ເນາະ ສົມມຸດວ່າເກັບເຮົາ 200 ບາດນີ້ນະ ເກັບ 200 ບາດນີ້ ບ່າວຕົ້ນວ່າຢາກໃຫ້ເອົາໄປພັດທະນາຊະ ບ່ອນໄດໂນເສົາອະ ໄດໂນເສົາ ແຍກໄດໂນເສົານະ ເອົາໄປປູກຫຍ້າໝ່ອງນັ້ນໃຫ້ມັນຂຽວ ໃຫ້ເອົາໄປປູກດອກໄມ້ ເອົາເດີນສາຍປະປາມາເນາະ ເຮັດໃຫ້ນາ ເຮັດໃຫ້ຫຍ້າຂຽວ ເຮັດໃຫ້ເປັນຫູເປັນ ເຮັດໃຫ້ມັນງາມແກ່ບ້ານເຮົາ.
ທາງກະໄອ້ທີ່ແດງໆນັ້ນກະເອົາຫຍັງໄປສີດໄປລ້າງຊະ.
ແມ່ນ ຈ້າງຄົນຊະ ຈ້າງແບບຄືເຈົ້າໜ້າທີ່ ກທມ ເນາະ ຄືຢູ່ໃນປະເທດໄທ ເພິ່ນກວາດຂະຫຍະ ກວາດຖະໜົນທຸກມື້ຫັ້ນນະ ບ່າວຕົ້ນວ່າເອົາເງິນຈຳນວນນີ້ໄປເຮັດໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ເນາະ.
ຢ່າງໜ້ອຍໆກໍຄືນີ້ແຫຼະ ວົງວຽນໄດໂນເສົານີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າເປັນປະຕູທາງເຂົ້າສະຫວັນນະເຂດເລີຍ.
ຂ້າມໄປໂລດ ຫຍ້າກະແດງຈຶ່ງຂຶ່ງຢູ່.
ຖ້າໃນຕົງດ່ານນະ ເພິ່ນມີໜັງສື ມີໜັງສືເໝືອນກັບທີ່ທ່າແຂກບອກວ່າ ເກັບ 10,000 ກີບ ຫຼືຕົງນີ້ກໍຈະຂຽນໄວ້ເລີຍ ເກັບ 200 บາດ ເພາະຕ້ອງເອົາໄປເຮັດຕົວນີ້ ທຳຕົວນີ້ ມີແບບຊັດເຈນໃຫ້ແບບຄົນທີ່ຜູ້ຄົນເສຍນີ້ໃຫ້ເຫັນ ແລະ ໃຫ້ໄດ້ຊື່ນໃຈ ເຮົາວ່ານະ.
ແມ່ນໆ.
ບໍ່ມີໃຜສົງໄສດອກ. ແມ່ນ. ເພາະຫຍັງ ເອີຍ ສຸດທ້າຍແລ້ວເຮົາກໍມາເຮັດວຽກເຮັດງານໃນປະເທດໄທ ເຮົາກໍໄດ້ເງິນ ສຸດທ້າຍເຮົາກໍສົ່ງກັບບ້ານຢູ່ແລ້ວເນາະ. ແລ້ວຖ້າເງິນສ່ວນໜຶ່ງຂອງເຮົາໄດ້ໄປສ້າງສາພັດທະນາປະເທດຊາດບ້ານເຮົານີ້ນະ ເຮັດໃຫ້ເວລາແຂກບ້ານແຂກເມືອງໄປນີ້ ເພິ່ນໄດ້ໃຊ້ສະຖານທີ່ແບບວ່າສະອາດຫູສະອາດຕາ ແລ້ວມີຄວາມສຸກ. ເຮົາວ່າເປັນຫຍັງທີ່ເຮົາພ້ອມນະ ພ້ອມນະ ເພາະວ່າແນວເຮົາເວົ້ານະ ເຮົາກໍເຫັນຄືກັນວ່າຄົນໄທເພິ່ນແບ່ງປັນແນວໃດ ເພິ່ນເສຍສະຫຼະກັນແນວໃດ. ສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ເຮົາກໍມາທີ່ນີ້ ເຮົາກໍຫຼາຍປີ ເຮົາກໍເກັບກຳເຫັນແລ້ວກໍຢາກປະຕິບັດຕາມເພິ່ນນະ ເນຍ ຢາກປະຕິບັດຕາມເພິ່ນ ຢາກເປັນແນວນັ້ນນະເພື່ອນ.
ແມ່ນໆໆເນາະ ຖ້າເສຍຫຍັງກໍຄືເຮັດປ້າຍໃຫຍ່ໆເລີຍທຸກຄົນ ຄືວ່າເຮົາໄປຊື້ຜັກເນາະ ຫຼືວ່າຊື້ຊີ້ນໝູຢູ່ໃນຕະຫຼາດ ເພິ່ນຍັງມີລາຄາບອກວ່າກິໂລເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້. ແຕ່ອັນນີ້ເປັນຫຍັງຄືວ່າດ່ານເຂົ້າອອກປະເທດເຮົາຫັ້ນນະ ດ່ານເຂົ້າອອກສະຫວັນນະເຂດບ້ານເຮົາ ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເຮັດປ້າຍເນາະ? ຖ້າວ່າເສຍ 200 ກໍຄືຂຽນ 200 ເລີຍຫັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ຄືຢາກໃຫ້ແບບໃຫ້ຊັດເຈນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຢາກໄດ້ຄວາມຊັດເຈນເນາະ. ເສຍໄດ້.
ໂອ້ ໄດ້
ຢາກໄດ້ຄວາມຊັດເຈນ.
ປົກກະຕິທີ່ຜ່ານມາກໍເສຍຕະຫຼອດຢູ່ແລ້ວ.
ເສຍຕະຫຼອດ.
ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ໄດ້ຈົ່ມຫຍັງ ເພາະວ່າທີ່ຜ່ານມາກໍຍອມຮັບວ່າບໍ່ໄດ້ຍິນປະກາດຂອງທາງຂັ້ນເທິງວ່າຈະບໍ່ໃຫ້ຄົນລາວເສຍແລ້ວ. ກໍໄດ້ຍິນຈະໆເລີຍ ປະກາດທັງໄອ້ສື່ຫຼາຍສື່ທີ່ໃນລາວ
ແມ່ນ.
ປະກາດ ແຕ່ວ່າມັນຍັງຄົງປະຕິບັດເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ກໍເລີຍຢາກຮູ້ຫັ້ນນະ ຢາກຮູ້ທີ່ມາທີ່ໄປ. ຖ້າເກີດວ່າ ເອີຍ ສະຫວັນນະເຂດ ຫຼືວ່າປາກເຊນີ້ ເພິ່ນມີແຜນມີນະໂຍບາຍນີ້ ຕ້ອງເຮັດແບບນີ້ ເຮັດອັນນີ້ ອັນນີ້ກໍຄົນໃນນາມປະຊາຊົນຄົນໜຶ່ງນະ ກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງຫັ້ນນະ ແຕ່ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ຮູ້ເດ້ ບໍ່ຮັບຮູ້ຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ເຫັນຫຍັງນະ.
ຄືວ່າ
ຢາກໄດ້ໃບເສັດ.
ຄືວ່າເງິນຈຳນວນນີ້ເຮົາເສຍໄປແລ້ວ ເຮົາບໍ່ຢາກໃຫ້ບຸກຄົນ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ໂອ້ ແນ່ນອນ.
ບໍ່ຢາກໃຫ້ບຸກຄົນ ຢາກໃຫ້ສ່ວນລວມ.
ແມ່ນ.
ຢາກໃຫ້ສ່ວນລວມ ບໍ່ວ່າເຈົ້າຊິເອົາໄປພັດທະນາວົງວຽນໄດໂນເສົາບໍ່ ຫຼືວ່າເຈົ້າຊິເອົາໄປພັດທະນາສວນພໍ່ກະດວດບໍ່ ເຮົາພ້ອມເນາະທຸກຄົນ. ຫຼືວ່າເຈົ້າຢາກເອົາໄປຊື້ຕົ້ນໄມ້ມາປູກກາງຖະໜົນໃຫ້ມັນສວຍງາມບໍ່ ກໍພ້ອມນະທຸກຄົນ. ຖ້າເຮັດແລ້ວມັນໃຫ້ແລ້ວ ບ້ານເຮົາແບບວ່າມີສິ່ງທີ່ພັດທະນາມັນຂຶ້ນມາ.
ຖ້າມັນເປັນຂອງສາທາລະນະ
ແມ່ນ.
ຜູ້ທຸກຄົນມີສິດໃຊ້ສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນ ຖືວ່າເປັນຫຍັງທີ່ພ້ອມຢູ່ແລ້ວ
ແມ່ນ.
ໃນນາມຄົນລາວຄົນໜຶ່ງເນາະນະ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເສຍໄປແລ້ວແຫຼະ ຊິເອົາໄປໃຫ້ເມຍນ້ອຍເຮືອນນັ້ນບໍ່
<laughs>
ເມຍນ້ອຍເຮືອນນີ້ບໍ່ ຊື້ລົດ
ບາດໜຶ່ງບໍ່ຢາກໃຫ້ນະ ກີບໜຶ່ງບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນ.
ບໍ່ຢາກໃຫ້
ຄັນແນວນັ້ນໃດ
ບໍ່ຢາກໃຫ້ຮ່ວມເລີຍແບບນັ້ນ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເລີຍ
ແນວນັ້ນໃດ ທຸກຄົນ ກໍ
ຄືວ່າຕົ້ນແບບຢາກໃຫ້ສ່ວນລວມ ຢາກໃຫ້ສ່ວນລວມ ແບບຢາກໃຫ້ບ້ານເຮົາແບບວ່າພັດທະນາ ຄືບ້ານເພິ່ນເມືອງທາດທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນວ່າ
ເອົາງ່າຍໆ ທີ່ເຮົາເວົ້າກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໄປແບບວ່າຢາກໄປຕໍ່ຕ້ານຫຼືອີ່ຫຍັງ ຢາກໃຫ້ມັນດີ ຢາກໃຫ້ມັນຊັດເຈນເນາະເພິ່ນເນາະ ຢາກໃຫ້ມັນໂປ່ງໃສ ແມ່ນ ວ່າຊັ້ນໄປ.
ແມ່ນໆໆ ຄືວ່າເສຍ ເຮົາກໍຢາກຮູ້ວ່າເສຍຫຍັງເນາະທຸກຄົນ. ສົມມຸດວ່າເຮົາມີເມຍເນາະ ເມຍເຮົາ เอาเงินไป 20,000 แล้วบ่เห็นซื้ออีหยังมา เฮาก็จะต้องการความชัดเจน อันนี้คือกันหั่นแหละเนาะ
เอาไปเฮ็ดหยังเงิน
ก็อยากให้ทบทวนคืนว่า ที่เพิ่นประกาศมานี่ คนลาวเฮาเข้าบ้านเฮาเองก็ยังเสียเงิน เฮาบ่อายเพิ่นบ่หั่นนะ เป็นหยังคือเพิ่นประกาศออกมาแล้ว คนลาวนี่เขาฮู้เด้ เขาฮู้ ประชาชนคนลาวนี่ฮู้ทุกคน ที่เขาออกด่านสะหวันนะเขต แต่ว่าบางคนเขาก็สิบ่กล้าเว้า
บ่กล้าเนาะ
แต่ว่าคนเอานี่กล้าแฮงขนาด กล้าแฮง หน้ามึน หน้ามึนแฮงขนาด
คนไห้ คนไห้แบบบ่กล้าว่า
บ่กล้าเว้า บ่กล้าว่าเนาะ
แต่ว่าคนเอา
คนเอานี่ก็หน้ามึนแฮงอะดิ คนเอานี่ กินยังบ่อิ่มบ่
เนาะ
ซุมเจ้าคิดเบิ่งเนาะ ซุมเจ้าคิดเบิ่ง เอาเงินของคนอื่นหั้นนะ เงินที่หากินนำหลังคนหั้นนะ ซุมเจ้าเอาไปซื้อหั้นซื้อนี่ ซุมเจ้าแบบว่าสิเป็นพยาธิท้องใหญ่เด้ ตายเด้ เป็นพยาธิท้องใหญ่ตายเด้
ตายไปก็ตกนรกบ่
แม่น ตายไปแล้วก็เขาก็สิเอาไปเผาท้องเลยบาดนี้ ซุมเจ้าอย่าเลย ยกเลิกเลย
แม่น
เนาะ
ถ้าเฮ็ดแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อคนส่วนรวม ต่อคนหมู่มากเนาะ เกิดผลดีต่อบ้านเมืองเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าคนลาวหลายคนก็คงจะพึงพอใจนะ
แม่น
แม่น
เฮานี่เมือทางแขวงคำม่วนนี่ เฮาสบายใจเพื่อนเอ้ย
อยู่ 18 บาทนะเพื่อน
เออ 18 บาท แต่ที่จริงเพิ่นก็บ่ให้เก็บนะ แต่ว่า
เออ แต่มันก็โอเคนะเพื่อน
โอเค มันก็โอเคอยู่
จริงๆ เนาะ 18 บาทมันโอเคขนาดนะ
แต่ว่าคือบ้านเฮานี่ 18 บาทโอเคบ่ 10,000 กีบโอเคบ่ โอเคได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเฮาเสียหลายกว่าหั่น
โอ้ หลายกว่าหั่นหลาย
ถ้าว่าคนไทยนี่เพิ่นออกมาบ่ให้เสียนี่ บาทหนึ่งเขาเจ้าก็บ่เสียใด
โอ้ย เพิ่นคือต้องอย่างที่บอกอะ คนไทยเพิ่นฮู้อยู่แล้วว่า เฮ้ย เงินนี่ เจ้าหน้าที่นี่ได้รับเงินเดือนจากไสแล้ว เพิ่นจ่ายแล้ว เพิ่นมองนี่เพิ่นจ่ายแล้ว เจ้ามีหน้าที่แค่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนคนไทยเท่านั้น อันนี้คนไทยเพิ่นฮู้แบบนี้นะ และคนไทยนี่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติต่อพลเมืองเพิ่นนี่ เสมือนแบบว่ามิตรเนาะ บ่เว้าเหมือนเจ้านายก็ได้ เสมือนมิตรเสมือนญาติเพิ่นนะ เพิ่นเว้ากัน เพิ่นสิเว้าแบบว่าเบ่ง แต่เบ่งไปนี่บ่แม่นใด
บ่ได้ ออกจากราชการเลยไปนะ
เพิ่นเว้ากับประชาชนเพิ่นนี่ อู้ เว้าแบบดี
คันเบ่งไปนั้นบ่ได้ ออกจากราชการเลย
แม่น เว้นเสียแต่ว่าไอ้ประชาชนคนใดที่งี่เง่าบ่ คนที่แบบว่า เอิ้นหยัง รบกวนผู้อื่นบ่ เฮ็ดหยังบ่ดีในตรงนั้น เพิ่นอาจจะต้องใช้เสียงแหน่
แม่นๆ
เนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าส่วนหลายก็เพิ่นรักษาส่วนรวมเด้หั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าทั่วไปเจ้าดีๆนี่ ไปเว้าบ่ดีใส่เจ้าอย่าเลย เจ้ามีโอกาสเลย อยู่ อันนี้คือคนไทยเพิ่นปฏิบัติกันอันนี้
แต่บ้านเฮาได้เฮ็ดแบบนี้เด้
บ่ได้
ได้บ่
บ่ได้
บ่
มาดใหญ่
มาดใหญ่นี่ได้บ่
คือเฮานี่เป็นลูกน้อง
ลูกน้องเขา
บ้านเฮาเป็นอันนี้
เออ บ่คือกันเนาะ
สเต็ปเพิ่นเป็นนั่น บ่คือกันแหละ แต่ขนาดข้ามโขงไปมันยังเมืองต่างกันละ
ต่างกันแล้ว นั่นน่ะ
ต่างกันแล้ว
ข้ามไปนี่มันก็ต่างกันแล้ว
ต่างแล้ว
ระหว่างถนนนี่ก็ยังแตกต่างกันแล้ว
โอ้ โอ้ แนมสองข้างทางบ่ต้องห่วงเลยนะ
เออ
แนมสองข้างทางมันคนละโลก
เออ แม่นได้ แม่น มันแตกต่าง กับบ้านเฮามีแต่ถุงเพียงขี้ยงขี้เหงื่อเต็มเลย
คือบ้านเฮา
มันอยู่พี้เลย
โลกอนาคตบ้านเฮา แต่ประเทศไทยก็โลกความเป็นจริงอะ
โลกอนาคต
สองโลกใด คั่นกันด้วยแม่น้ำโขงซื่อๆ เนาะ
บ่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสี
สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็สรุปแล้วว่าคนลาวเข้าประเทศลาวก็เสียเงินเข้าเนาะทุกคน เสียเงินเข้า เสียเงินออก
เงินออก
เนาะ แต่ว่าคนไทยเข้าประเทศไทยนี่มันแม่นฟรี ฟรี ทุกคน ฟรีทุกอย่างเนาะ สำหรับคลิปนี้ทุกคน บ่าวต้นก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม